คือตอนนี้บ่าวเพ็ชรก็ออกมาอยู่ผู้เดียวพี่น้องเนาะ ก็ บอกพี่น้องฟัง พี่น้องกันสิฮู้หลายๆคนครับ ก็เลิกกันนะครับครับ เมียพลอย
มาพี่น้องพาพี่พาน้องมาอัปเดต บ้านนะครับเนาะนี่เป็นด้านหน้าเด้อพี่น้องนะ นี่เทพื้นแล้วเรียบร้อยแล้ว นี่ แต่ว่าปูกระเบื้องอยู่ ด้านข้าง เดี๋ยวอ้อมไปด้านหลังพี่น้อง เป็นเทพมื้อนี้นะพี่น้องนะ เทพมื้อนี้ แอร์ก็ติดเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้เป็นห้องนอนนะพี่น้องกระจก อันนี้ก็เป็นห้องเสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าครับ ด้านหลังเป็นภูเขาครับนี่ด้านหลัง ติดภูเขา ขยะเต็มอยู่ยังพันได้ ทำความสะอาดด้วยพี่น้อง บนแล้วอยู่ ปูกระเบื้อง รอบบ้านนะครับ เครื่องมือสร้าง โต๊ะปิกนิกบ่าวเพ็ชรก็มานั่งกินอยู่นี่แหละ มื้อเช้ากินกาแฟนะครับบ่าวเพ็ชรมาอยู่เลยเด้อพี่น้องนะแต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นอยู่ ขึ้นบ้านใหม่ ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับครัวเล็กๆ นี่ห้องน้ำ เปิดไปเบิ่ง นี่แหละ พี่น้อง กะละมังกับท่านได้ใส่งานถือมา ไว้ซักผ้า เครื่องซักผ้าได้ซื้ออยู่ ทั้งน้ำอุ่น ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งในบ้านครับ อันนี้เป็นด้านหลังตรงนี้นะจะเป็นโต๊ะกับข้าวเลยพี่น้องนะบ่าวเพ็ชรจะมาใส่โต๊ะกับข้าว ซื้อแล้วล่ะ นี่ ในบ้าน แดงๆมีตู้เย็นอยู่แล้วนึง เปิดไฟ ครับ ใส่ผ้าม่านใส่เรียบร้อยแล้ว นี่เป็นห้องเสื้อผ้าครับ อันที่จัดได้แต่งดอก <laughs> พี่น้อง ดูเสื้อผ้า ซื้อมาแล้ว ใส่ไว้แล้วเสื้อผ้า ตู้เย็นก็มีแต่น้ำมันมีกับข้าวด้วยพี่น้อง อันนี้เป็นห้องนอนนี่พี่น้อง ห้องนอน กับสนามรบ ติดม่านเรียบร้อยแล้วม่านตัวนี้นี่ว่าท่านใน ใส่นะครับเพราะว่ามันยาวโหดนะครับค่าแอร์ เลื่อนลงมากเลยเอาไปตัดดูครับพี่น้องเดี๋ยวใส่มืออื่นมือนี่แหละนะครับ วันนี้ในบ้านเนาะ ตามภาษา ชายโสด อยู่ผู้เดียวแล้วพี่น้อง สบายใจดี นี่ ของโมใหญ่ครับ นี่เครื่องเสียงเตรียมขึ้นบ้านใหม่ครับ นี่บรรยากาศภายนอกโอ้เย็นดีพี่น้อง ร่มรื่น พูดติดภูเขาโอ้ปุ่มปุ่มปุ่ม ไกลครับยามมื้อเช้าเนี่ยอากาศดีดี ด้านหน้าตรงนี้นี่ตรงนี้นี่บ่าวเพ็ชรเกษตรเป็นห้องครัวนะครับเนาะ นะ ติดกับทุ่งนาเลย ส่วนครัวนี่ก็เป็นสำรองไว้ก่อน ครัวนี่ ใส่ไปก่อนหาเงินอีกก่อนพี่น้องเอ้ย มา มื้อนี้กินข้าวแลงครับพี่น้องมามากินข้าวแลงนำกัน
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้ผู้สู้คนนะครับเนาะ กับบรรยากาศมื้อนี้บ้านใหม่ด้วยพี่น้องหลังบ้านนะครับได้เมนูมื้อนี้ นี่เลย นะครับ ปากหนามงัวต้มเปื่อยนี่พี่น้อง สิหั่นเด้อพี่น้อง หั่นไปพร้อมกินไปพร้อม เจ้าพี่เอาเฮ็ดแล้วแล้ว เรียบร้อยละ มามาแซ่บๆกันครับ นี่ กินบ่เบิดดอกพี่น้องนะ ซื้อมาเรื่อยๆนะให้เขาต้มให้พร้อม บรรยากาศประมาณ ห้าโมงแลงครับ ค่ำเนี่ย นี่ นะ เจียวเพีย อันนี้น้ำต้ม เอาให้น้ำต้มสุกมาพร้อมพี่น้องชิม อ่ะ โอเค มาพี่น้องเบิ่งซิมเบิ่งเปื่อยดีป่ะ กับน้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วดีเลยดีเทียม อืมดีกว่า ลืมลองคอ มาพี่น้องเย็นๆ โอ้โหเข้าท่าขนาดพี่น้องเอ้ย <coughs> แจ่วก็แซ่บ นี่ คือตอนนี้บ่าวเพ็ชรก็ออกมาอยู่ผู้เดียวพี่น้องเนาะ ก็ บอกให้พี่น้องฟัง พี่น้องกันสิฮู้หลายๆคนครับ ก็เลิกกันนะครับครับ เมียพลอยนะ ตอนนี้ก็อยู่คนละหม่องกันแล้วนะบ่าวเพ็ชรก็ออกมามาเฮ็ดบ้านใหม่นะครับ แล้วก็ส่วนเด็กๆก็อยู่กับแม่นะ ส่วนสาเหตุในการเลิกก็ เราเห็นบ่บ่เท่าถึง พี่น้องบ่ขอเอ่ยถึงเด้อพี่น้องเลย อ่า เป็นเรื่องระหว่างสองคนกับบ่าวเพ็ชรแหละ ในส่วนลูก ก็ อยู่กับแม่เขาไม่เขาไม่ออกมา เขาบอกว่าเขาจะได้ไปเรียนอยู่แล้ว นะครับ ส่วนการเลี้ยงดูบ่าวเพ็ชรก็ รับผิดชอบ อยู่แล้วนะ ให้ลูกดูแลตัวเองบ่าวเพ็ชรก็โอนให้ คนละหมื่น ตอนนี้นะครับ โอนเข้าบัญชีเด็กๆว่า ดูแลช่วยกัน เนาะ ดุมคนโตพี่ไข่มุกอะ เขามหาลัยปีนี้พี่น้อง ส่วนบ้าน บ่าวเพ็ชรก็เฮ็ดเฮ็ดเองนะครับแล้วก็อยู่ผู้เดียวเลยพี่น้องมันไม่ไผหรอก คนเดียว อาจจะอยู่คนเดียวไปตลอดก็ได้เนาะดูแลลูกๆดูแลเด็กๆนะครับ คือเด็กๆนี่เป็นชีวิตของบ่าวเพ็ชรนะ นะตอนนี้ก็โสดอยู่คนเดียวครับพี่น้องสบายใจดี เนาะ ทำอะไรก็ได้ทำ หรือไปเซก็ได้ ในส่วนของลูกพี่ก็ ปีหน้าขึ้นมสาม ปีถัดไปละ เราไปส่งไปเรียนในเมืองครับ ขึ้นมปลาย ตอนนี้ก็เรียนอยู่กับบ่าวเพ็ชรละโรงเรียนที่บ่าวเพ็ชรสอนละพี่น้อง ยุงทองพิทยาคมเนี่ย ส่วน ขึ้นมปลายก็ สิไปในเมือง นะ ก็ดูแลตลอดนะครับเนาะ บ่าวเพ็ชรไม่บ่เคยถิ่มเด้อพี่น้อง อยากได้อะไร บ่าวเพ็ชรก็หาพยายามหาให้ได้ที่สุด ซึ่งทั้งๆที่เงินเดือนบ่าวเพ็ชรก็บ่เหลือแล้วพี่น้อง ต้องมาเฮ็ด YouTube ช่วง นี้ก็ เป็นช่วงที่ บ่าวเพ็ชรบ่ค่อยได้ลงคลิป แล้วก็ เบิ่งบ่ลื่นหูลื่นตาคือ คือก่อนหน้านั้นนะครับบ่าวเพ็ชรก็ออกมาเป็นปีแล้วเด้อพี่น้อง สิเต็มหนึ่งปีแล้ว ก่อนหน้านั้นก็อยู่บ้านพัก เช่าบ้านพักอยู่ ตอนนี้ก็รอรอเฮ็ดไอ้บ้านให้แล้วนะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้ละ สิขึ้นบ้านใหม่แล้ว บ่าวเพ็ชรก็สิ หารายได้จาก YouTube เนี่ยพี่น้องส่งให้ลูกนะ มันบ่ได้หลายหรอกพี่น้องเนาะ คือช่วงนี้บ่าวเพ็ชรก็รู้ตัวเองดี เพราะว่าพี่น้องก็ ชมน้อยลงการติดตามก็น้อยลง ยอดวิวแต่ละยอดก็ หลักหลักพันเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าหากรอบนี้ มีหม่องใหม่ มีหม่องถ่ายคลิปนะเดี๋ยวบ่าวเพ็ชรก็สิ ลงคลิปตลอดแล้วก็ เฮ็ดคลิปให้ออกออกมาให้มันดีนะครับเนาะ พี่น้องถ้าคิดถึงลูกพี่เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรก็สิอัพ รูปภาพนะ ลง ก็สิได้ไป ก็ไปกินข้าวแลงไปกินหยังนำกันนะบ่าวเพ็ชรพาเอาไปกินเนื้อหยอกเนื้อย่างทางนอกประจำล่ะพี่น้อง ส่วนเด็กๆเมื่อใดเด็กๆว่าง
ก็สิอัพรูปลูกพี่ลง <laughs> ลูกพี่คือสิบ่อยากถ่ายนำแล้วล่ะ เป็นหนุ่มแล้ว ขึ้นมสามปีนี้พี่น้อง โอ้กล้องดับอีกแล้วพี่น้องกล้องมันฮ้อนนะครับเนาะ กับช่วงเวลาที่ผ่านมาเมื่อกี้นะครับเนาะพี่น้องกันโอ้หนักหนักเอาหนักแห้งนะครับ แทบจะบ่เป็นผู้เป็นคนนะนะครับก็ได้มีเพื่อนมีฝูง แล้วก็พ่อกับแม่ที่สำคัญที่สุดพ่อแม่แล้วก็น้องสาวพี่น้อง ที่ให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรตลอดนะครับนะดูแลบ่าวเพ็ชรมาตลอดในช่วงนั้นนะครับในช่วง เกือบปีนึงนะพี่น้องเนาะ แต่สิบเอ็ดเดือนนะพี่น้องหลังจากที่บ่าวเพ็ชรออกมาก็ไม่ได้ไปพูดนี้เลย ในส่วนที่เป็นทรัพย์สินเป็นบ้านเนาะ บ่าวเพ็ชรก็ ส่งต่อนะบ้านนี่ก็ ที่กู้มากับประมาณเกือบห้าล้านเนาะพี่น้องเนาะสองคนเป็นกู้ร่วมนะครับ ที่เนี่ย ผมกับ แม่พลอยก็ ส่งมาด้วยกันมาตลอดนะครับว่า ผมก็จะส่งต่อคือเอานะครับว่าสัญญากันไว้ว่า หลังจากส่งเสร็จบ้านเสร็จ จะต้องโอนไปซื้อลูก ครับ ในส่วนบ้านก็ มีหักจากบัญชีบ่าวเพ็ชรหักเงินเดือนนะพี่น้อง กับสวนยาง สวนยางห้าสิบไร่ก็ แบ่งต้นยางกรีดกันนะครับน้องก็ดูแลให้มันนะบริหารจัดการให้มันครึ่งครึ่งต่อครึ่งนะพี่น้อง แต่ว่า ส่วนอีกส่วนหนึ่งมันจะมียางประมาณหกเจ็ดร้อยมาเพชรก็ให้ ให้ไปเลยนะครับ เขาให้บ่แบ่ง คนทรัพย์สินรถยนต์ก็แบ่งคนละคันครับ มาเพชรก็ดีแม็กซี่ประตู ส่วนเขาก็เอา เอ็ม จี พี่น้อง เอ็ม จี เอช เอส หามือเนาะ พี่น้อง ตอนนี้ไปก็อยู่ผู้เดียวพี่น้องเป็นบ้าวนะอยากเป็นไงก็ สบายใจดีนะครับ กินข้าวแลงก็อยู่ผู้เดียวนี่แหละพี่น้อง
ช่วงที่บ่าวเพ็ชรไปถ่ายก็คือไปถ่ายอยู่บ้านพ่อแม่แล้วก็ถ่ายอยู่ไอ้ไฮ่หมู่แหน่ครับ ต่อไปก็สิเป็นมุมนี้แหละพี่น้อง ที่บ่าวเพ็ชรสิถ่ายประจำ แล้วไปข้างหน้าก็สิเป็นภูเขา พี่น้องก็ให้กำลังแรงใจบ่าวเพ็ชรเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์ครับนะ เพื่อหาทุนให้ลูกพี่เรียนหนังสือ พี่ไข่มุก พอได้ได้หลักบ่าวเพ็ชรนี่ก็คือ ที่เหลืออยู่นี่ก็คือ สิส่งลูกเรียนได้ก็คือเฮ็ด YouTube นั่นพี่น้อง เดือนได้ได้มา อ่า สองหมื่นอะ แบ่งให้ลูกคนละหมื่น ส่วนบ่าวเพ็ชรก็ใช้ชีวิตอ่าสวนยาง มันพันพันเอ็ด อย่างที่ว่าเพชรเบิ่ง แบ่งออกมานะครับ สวนยางนี่ก็คัน พี่ไข่มุก ฮอดยี่สิบปีบรรลุนิติภาวะก็สิโอนเป็นชื่อ ของพี่ไข่มุกไว้นะครับ ทุกอย่างครับตกลงกันแล้วนะครับว่าจะเป็นของลูกทั้งหมด สู้ต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมให้กำลังใจบ่าวเพ็ชรเด้อพี่น้องนะเบิ่งคลิปแล้วก็อย่าข้ามโฆษณานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ช่วงนี้ได้ๆก็บ่ฮอดหมื่นดอก YouTube นะพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมไป ให้กำลังใจ อ่า แอปสีฟ้าพร้อม แนวเนี่ย มีเวลาไปหานางเอกมาประจำช่องมาเด้อพี่น้องนะ เลยอยากมาเล่นน้ำมาเลยนะช่วงนี้นะบ้านบ่าวเพ็ชรนะครับพี่น้อง มาเลย เนี่ยที่พามานั่งกินอยู่นี่แหละ สูตรยามเฒ่าพี่น้องเอ้ย จักสิไผสิมาเอา สงสารแต่ลูกพี่กับพี่ไข่มุกนะพี่น้อง สงสาร ซึ่งเขา ไม่มีอะไรต้องมารับรู้เรื่องพวกนี้ รับประกันได้เลยบ่าวเพ็ชรเนี่ย ไม่ทิ้งลูกแน่นอนนะครับ ชีวิตบ่าวเพ็ชร ก็ต้องดูแลเขา บ่าวเพ็ชรจะทิ้งลูกก็ตอนมื้อพุ่นละ มับมับหมา โอ้แมงวันก็ได้เนาะ น้ำสมอง อ๋อโอเคแล้วพี่น้อง เดี๋ยว ยก แก้วนี้แล้วบ่าวเพ็ชรก็สิ ลาพี่น้องไป ฝากพี่น้องให้กำลังแรงใจเด้อพี่น้องเด้อ คลิปใดบ่เป็นตาเบิ่งก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับนะบ่าวเพ็ชรจะได้ปรับปรุงนะครับต่อไปแล้วก็ที่สู้ๆต่อไป เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ แซ่บกว่าเสือเด้อพี่น้องเด้อ